ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ดวงรายสัปดาห์โอ้โหเป็นผู้หญิงที่ เข้มแข็งอึดอดทนมั่นคงแต่ปากแข็งนะปากแข็งแรงนะเนี่ยระวังนะคะทะเลาะกับคนใกล้ตัวหรือให้ระวังคำพูดนะอย่าทะเลาะกับ คนใกล้ตัวนะคะ ถ้าใครคิดจะทำอะไรนอกลู่นอกทางเนี่ย ยับยั้งชั่งใจนะแอบเกเรนะวันศุกร์นะคะแต่งานหนักเหมือนกันเนาะนะคะช่วงนี้งานหนักมาก นะคะภาระเยอะอุ้ย วันศุกร์เงิน อะใดๆนะคะไพ่สวยนะเรื่องความรักนี่ก็ยังไม่วายที่จะคิดถึงรักเก่าๆฮะคนวันศุกร์เนี่ยนะคะชอบคิดถึงรักเก่าๆหรือคนเก่านะหรือว่าคนรักอาจจะทำให้เราไม่สบายใจนะคะถ้าคนโสดมีโอกาสได้เจอรักใหม่ๆนะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าสำหรับคนโสดใจยังอยู่กับคนเก่าแต่จะมีคนใหม่เข้ามาแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ย จะได้ไปเที่ยวกับแฟนหรือถ้าแฟนอยู่ห่างไกลก็จะมาหาแต่ว่านะคะเราชอบหน่อยชอบเอาเรื่องเก่าๆมาคิดนะคะหรือยังติดอยู่กับ รักเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นหันหลังมาค่ะความสุขของคุณเต็มเปี่ยมนะ อ่ะถ้าใครคิดจะทำอะไรนอกลู่นอกทางนะคะนอกกฎนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดนี่นะคะ ระวังคำพูดเลยนะคะพูดเอาคนวันศุกร์ช่วงนี้งานเยอะงานหนักนะคะงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข งานจะทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่หรือว่านะคะจิตใจเข้มแข็งกล้าห้าวหาญนะคะ สู้นะคะเป็นนักรบนะ แต่ใจนี่ก็อยากจะพักเหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าใครเบื่อเบื่อในนายเบื่องานนะคะอย่าเพิ่งพักนะเอาเงินก่อนนะคะวันศุกร์มีโอกาสที่จะได้รวมตัวหมู่ญาติพาครอบครัวไปกินไปเที่ยวมีความสุขนะคะหรือคนทางไกล ลูกหลานบริวารจะมาหานะคะ ถ้าใครมีบริวารช่วงนี้บริวารขยันนะวันศุกร์ ขยันสู้งานลูกหลานเนี่ยนะคะน่ารักนะคะ ขยันนะคะ อ่ะหน้าที่การงานราบรื่นการเงินมั่นคงแต่ให้ระวัง คำพูดหรือตัวคุณเองแอบเกเรนะถ้าเจอใครที่มาพูด ไม่เข้าหูเนี่ยพร้อมไขว้นะเนี่ยนะคะแต่ว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ขยันอึดอดทนช่วงนี้จะได้เจอ จะมีคน จะได้เจอเพื่อนที่น่ารักนะคะหรือเจอคนใจดีนะจะได้ดีลงานกับคนที่นิสัยน่ารักนะ หรือจะมีคน แบบนี้เข้ามาในชีวิตทำให้นะคะคุณมีความสุขไม่ว่าจะมาในรูปแบบมิตรสหาย ลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาคอย support ให้กำลังใจหรือทำให้คุณมีความสุขเนาะอ่ะใดๆการเงินของคุณในวันที่3นะ วันที่ 4เนี่ยจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ โชคดีในตำแหน่งการเงิน การเดินทาง การงานนะคะ โอเคนะ ถือว่าราบรื่นนะคะ ถามว่าคุณมีโชคไหมนะคะ รถยนต์คือสื่อนำโชค เซนคุณนะคะ 819 เลขมงคลของคนวันศุกร์ สีเสริมดวงให้ใส่สีน้ำตาล สีขาว สีแดงหรือสีเหลืองนะ ดวงมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะ เรื่องเงินนะคะ หรือว่า support เรื่องใด ๆ ก็ตามนะคะมีความสุขตำแหน่งบ้านดีช่วงนี้ happy ending นะคะ มีความสุขมากเลยนะคะ หรือจะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองที่บ้านนะคะ ในวันที่ 2 3 4 ดีมากเลยนะคะ วันที่ 1ให้ระมัดระวังนะคะ สุขภาพ หรือว่าอาจจะเบื่อเบื่ออยู่บ้านนอนนะคะ ปิดบ้านนอนนะคะ ไม่ยุ่งกับใครนะคะ <laughs> อารมณ์สองขั้วนะเนี่ยคนวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเห็นไหมอารมณ์สองขั้วนะคะ ปากแข็งแรงระวังคำพูดนะคะ ระวังคำพูด โอเคเนาะโชคดีนะคะ คนวันศุกร์ขอให้คุณมีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยในปีใหม่ไทยนี้นะคะ ใครไม่มีรักขอให้ได้รัก ใครงอนกับแฟนก็ขอให้กลับมาดีกัน โชคดีจ้ะ